สี่ครับ แต่งงานกับผมนะครับ
ค่ะแต่งค่ะแต่งค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เทีย ขอบคุณนะแต่งค่ะแต่ง
เราจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะครับ
สี่อยากมีลูกสักหกคนดีไหมคะ
หกคนเลยเหรอครับ
ทำไมล่ะทีไม่ไหวเหรอคะ
โอ้ไหวจ้าไหวจ้าเออแต่ทีว่ามีสักสิบเอ็ดคนเลยเป็นไงสร้างทีมฟุตบอลไปด้วย
สิบสามดีกว่าค่ะเผื่อตัวสำรองด้วยไง
เออนี่คือจุดเริ่มต้นของผู้ชายคนหนึ่งที่อยากมีอนาคตกับคนที่เขารักคำมั่นสัญญาจะเปล่าประโยชน์หากเราไม่แสดงออกมา ผู้หญิงหลายคนต่างรอคอยวันที่เธอจะได้ใช้ชีวิตกับคนที่เธอรักและเด็กตัวน้อยๆอีกสิบสามคนที่พวกเขาหวังกันไว้ว่า กำลังจะลืมตามาดูโลกในอีกไม่ช้า เฮ้ย มันจะเลี้ยงกันไหวหรือวะ
พี่ สีเองนี่สีเองพี่โอ้ตกใจอะไร
จ้าสี
ไหวไหมพี่พี่ไหวไหมเนี่ย
เออไหวจะไหว
พี่หอบเป็นงูเห่าเลยบอกไหวโอ้โห
เดี๋ยวพี่ลงไปหาน้ำกินก่อนนะ
เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะพี่นะกำลังดีเลยอ่ะ
สีห้าแล้วนะ
คนจีนบอกว่าเลขเจ็ดเลขดี
เลขเจ็ด
นะพี่นะทำไมพี่ไม่รักสีแล้วหรอ ฮะพี่ทำเพื่อสีไม่ได้หรอ
เจ็กหนอซาสีงูรักชิกโบยเก๋าจับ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 โอ้ยต้องถึงจับไหมเนี่ยโอ้ย
พี่นะ โอ้ยจับอะไรกระดาษทองทองพี่